มีแต่เสียงหมากัดกันเต็มเลย ด้านหลังของผมนี่คือตลาดโรงเกลือนะหลังจากปิดมาสองปีครึ่งด้วยภาวะโรคระบาดโควิดนะครับวันนี้เปิดแล้ววันนี้จะมารีวิวนะเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมฟื้นคืนชีพไหม เพื่อนๆที่อยากจะมานะที่ถามกันเข้ามาหลายท่านเลยว่าเปิดหรือยัง ต้องใช้พาสปอร์ตไหมหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ชมวันนี้แหละไปชมกันเลยครับ ภาพที่หายไปสองปีครึ่งครับความคึกคักของตลาดโรงเกลือกลับมาอีกแล้ว เพื่อนๆทุกอย่างโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะการเปิดอีกครั้งของตลาดโรงเกลือ นี่อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวชมนะคนที่ชอบช้อปปิ้ง เฮ้ยอันนี้ขนมทอดเนี่ย เดี๋ยวเลย อืม ร้านกระเป๋า ร้านจีนส์ เพื่อนๆดูภาพเอานะไม่พูดมาก ร้านขายมะม่วงของเขมร จริงๆตอนนี้เราอยู่กึ่งกลางของตลาดหรือเปล่านะเนี่ย เพราะมันใหญ่มาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้า ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะ ตรงนี้จะเป็นที่ขายจีนส์หรือเปล่านะ ตรงนี้มีแต่จีนส์ <laughs> เออเพื่อนๆอย่าแปลกใจนะว่าเพราะว่าที่เขมรเขาขับรถเลนขวานะ ที่ไทยเขารถเลนซ้าย โอเคสุดแล้วเราจะกลับไปคืน
คุณก็สวยนะครับ ผมคุณช้างนะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ
เอ่อได้ค่ะ
กางเกงที่ผู้หญิงกำลังฮิตนะกางเกงยีน สองสี
คิดว่าน้องนั้นเป็นลูกไก่ในกำมือ ย้อนหักหมดใจจึงแค่
เฮ้ยนี่มันที่ กางเกงยีนอะไรนี่หว่าเดี๋ยวไปดูหน่อยสิซอยนี้ แล้วออกไปดูอย่างอื่นเลย ว้าย จริงๆแล้วที่นี่อาจจะเป็นตลาดกางเกงจีนส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ได้นะ ทำซ่อมเลยนะ อืม ซ้ายขวามีแต่จีนส์ โอเคเราอยู่ในโซนนี้มานานพอแล้วเราจะออกไป ดูโซนอื่นๆบ้าง อันนี้โซนเสื้อผ้าทหารนะ ใครที่ชอบเออนี่ไงเต็มเลย อันนี้ของใหม่หรือของมือสองนะ อ๋อนี่ร้านขายส่งนะครับ เป็นเสื้อผ้า วันนี้ที่ผมมาคือ สัปดาห์ที่สองนะจากการเปิดตลาดตั้งแต่วันที่หนึ่ง พฤษภาคม โอเคออกจากเสื้อผ้าเราจะไปดูอย่างอื่นครับ ใครจะเวียนหัวนะ ซ้ายก็เสื้อผ้าขวาก็เสื้อผ้า เฮ้ยนี่ไงดิกกี้ แบรนด์ชื่อดังจากอเมริกา
เหมือนเหมือนซอยบ้านนะครับซ้ายขวาแยกซ้ายขวาหน้าหลัง นะครับสังเกต สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบรรยากาศจะเห็นแบบนี้ตลอด
อันนี้พวกเสื้อผ้าการ์ตูนนะ ที่เด็กชอบ จริงๆเพื่อนๆถ้าจะมาถึงแม้จะฝนตกก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเนี่ยมีโดม เป็นย่านการค้าที่มีแบบ โดมที่เขาเรียกอาเขตนะครับ เดี๋ยวถามเขาสิเจสารถเช่าวันละกี่บาท รถเช่าวันละกี่บาทครับแบบนี้ครับ
สี่ร้อยครับวันหนึ่งครับพี่
กี่ชั่วโมงครับสี่ร้อย
ก็ ห้าหกชั่วโมงอะพี่
หกชั่วโมงใช่ไหมครับ
ครับห้าหกชั่วโมงอ่ะสี่ร้อย
สี่ร้อยแล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมครับ
มอไซค์ร้อยห้าสิบวันหนึ่งพี่
นี่ร้านที่ผมชอบดูมากที่สุดเครื่องจักสานอ่ะมาแล้ว นี่ไง เนี่ยอันนี้มาจากเขมรเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ย พืชแบบนี้ผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะเนี่ยแบบเนี้ยเพราะว่าเขาเผาทิ้งหมดแล้วเนี่ยไอ้ต้นแบบเนี้ย อ่ะเราเดินดูไว้ไม่ใช่เดินดูครับปั่นจักรยานดูต่อ อันนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับบ้านนะพวกผ้าม่านเสื้อผ้าเด็ก ขวามือก็เสื้อผ้าเด็ก เฮ้ยปลาย่าง ปลาย่างไข่ไงครับ
ตัวไหนคะ
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ปลาอะไรครับ
จ้าบอก เอาไปช่อนค่ะ
ปลาช่อนนะครับเอาปลาช่อนตัวหนึ่งครับ
ไม่ไม่
อันนี้ขนมจีนนะครับ อันนี้
ค่ะแกงแกง
อ๋อข้าวราดแกงนะครับขอดูหน่อย โอ้โหอย่างน่ากินเลยครับ อ๋อนี่แกงเขมรเลยเนาะ เออเอาข้าวเหนียวด้วยครับมีข้าวเหนียวไหม
ไม่ไม่ไม่ข้าวสวย
นี่ อันนี้เอาข้าวสวยกล่องหนึ่งครับ
จ้าสิบบาท
อันนี้เป็นกี่บาทครับ
สิบบาท
อันนี้เขาเรียกว่าแกงอะไรครับ
อ๋ออันนั้นก็
แกงอะไรครับ
เอาใส่น้ำตาลเยอะๆอะไร
<laughs> ถามไม่เฉยผมเอาเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละ กี่บาทครับทั้งหมด
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ น้าอ้นยังไงหนึ่ง
โอ้ร้านเขาอย่างฮิตเลยนะเนี่ย ของปิ้ง <laughs> นี่ อันนี้เป็นการซื้ออาหารกลับมาแบบเป็น prop นะ เป็น prop เพื่อให้ดูว่าเฮ้ยมาตลาดโรงเกลือนี้มีอะไรทานตอนเที่ยงไหม มีของแต่งบ้าน แต่ในความคิดผมวันนี้คึกคักมากนะ เพราะว่าเพิ่งเป็นสัปดาห์ที่สองของการเปิด ประเทศนะครับ จริงๆทางฝั่งเขมรนะเขาเปิดมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนะ เฮ้ยแมว ระวังรถ ว้าว และที่พลาดไม่ได้ครับร้านสบู่เครื่องสำอาง นี่ไงร้านกระเป๋า แต่เพื่อนๆต้องมาดูเองนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปทุกซอกทุกมุมนะ เพราะว่าตลาดใหญ่มากอันนี้เอาเป็นพอเป็นรีวิวว่าเปิดแล้ว เป็นตา ดีไซน์ เฮ้ย จริงๆมีแต่เสื้อผ้าสวยๆเลยนะ
คืออันนี้งานหนึ่งต่อหนึ่งจะมีเป็นชุดอุปกรณ์เราเรา
เฮ้ยนี่เราขับรถมาที่เดิมหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะ ใช่ ใช่หรือเปล่านะโอเคไปทางนี้ดีกว่านี่ เท่าที่ผมดูจำนวนร้านที่เปิดนะน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่จะมีบางร้านที่ยังปิดอยู่ เออแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า จากจีน ที่ผมเห็นเยอะก็คือพวกหญ้าเทียมนะเนี่ยสีเขียวแบบเนี้ย ทางนี้จะเป็น ของทั่วๆไป พวกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ไง แต่อย่าถามราคาเลยเราไม่ซื้ออยู่แล้วครับ เพราะว่าเรามีจักรยาน นี่ร้านขายเครื่องสำอาง แล้วก็เครื่องมือเกษตร เฮ้ยรู้สึกการเปิดตลาดคราวนี้ผมยังไม่เจอพวกปลาแห้งที่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะยังไม่เจอสักตัวเลย เจอแต่ปลาปิ้งเมื่อกี้หนึ่งตัว เฮ้ยคอนบัส ดูสิ นี่เป็นรองเท้าแตะมือสองนะอันนี้ Birkenstock ที่เขาฮิตกันอะคนไทยอะ แล้วก็ Onitsuka Tiger นั่นไงเต็มเลย เนี่ย Onitsuka Tiger เต็มเลย น้องๆที่ชอบรองเท้าแบบ street นะแนว street ต้องมาที่นี่ มีหลายอย่าง เฮ้ยเข้าไปดูซอยร้านรองเท้าหน่อยไหม เต็มเลย นี่ไง เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ ข้างในนะเป็นที่เลี้ยงเด็กครับยังไงเห็นไหม มีรองเท้าวานนะแต่คนอื่นเขาอ่านแวน เต็มเลย ไปถามเขาสักหน่อยไหม รองเท้าวานนี้คู่ละกี่บาทครับ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ ทุกเบอร์เลยเหรอครับ ทุกๆเบอร์อะไรใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ สามร้อยห้าสิบ นี่ซอยรองเท้า New Balance เฮ้ยรู้สึกไอ้รองเท้าวานนี่มันยอดฮิตเลยนะเนี่ย มาจากประเทศอะไรกันนะเนี่ย มาจากเกาหลีใต้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจไม่ได้ดู <laughs> เฮ้ยแต่นู้นก็รองเท้า เฮ้ยอันนี้ไง เนี่ย Converse ที่กำลังฮิตอะที่มีรูปหัวใจอะ นี่มันต้องร้านแบบนี้ ร้านแนวของ ของขลังครับ เฮ้ยนี่มาจากจีนแล้วเนี่ย ร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้านใหญ่มากนะ ใครชอบแนวนี้นะ ต้องมา สหน่อยสหน่อยสหน่อย สำหรับพี่น้องชาวจีนเชื้อสายไทยและสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน อันนี้ก็มีแต่พวกเครื่องนอน ไปดูมีกระเป๋าครับ มีทั้งเป้มีทั้งกระเป๋าในชีวิตประจำวันนะ เนี่ยธนาคารก็เปิดแล้ว เฮ้ยพวกปลาแห้งหายไปไหนหมด อ๋อในร้านเครื่องครัวก็มี ก็จะเหมือนกับทุกทุกทุกที่นะ เฮ้ยที่ไหนของแห้งแต่ยังไม่เจอปลาแห้งสักตัว มีเห็ด มีกระเพาะปลาจากประเทศจีน กระเทียม รู้สึกว่าของจากประเทศจีนตอนนี้มันไปทั่วเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆนี่คือมาจากจีนเลยนะ นี่ ไอ้นั่นมันดอกอะไรดอกกระเจี๊ยบหรือเปล่า เออนี่ไง อืม เฮ้ยดูตลาดที่อยู่ตรงข้ามนี่มันมีอะไรน่าสนใจ มีน้ำอ้อย เฮ้ยเข้าไปดูซิ อันนี้มารีวิวนะเพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลนะว่ามีอะไรขายตรงไหนบ้าง อันนี้ก็มีของสดผักครับ ทางนี้จะไม่มีคนพลุกพล่านเหมือนทางฝั่ง ตลาดโรงเกลือครับ แต่จะเป็นแนวซักรีด เนี่ยซักเสื้อผ้า มือสอง แล้วก็มีหมาครับเฮลโล หมาไม่สนใจเพราะผมไม่ได้พูดภาษาหมา <laughs> ต้องพูดภาษาหมาครับหมาถึงจะหมาถึงจะหันมา ทักทาย อันนี้ไงเขาซักรองเท้าก่อนจะไปส่ง ทางนี้จะเป็นโซนที่เขาทำความสะอาดพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ พวกรองเท้านะ ก่อนที่จะส่งไปขายทางฝั่งตลาดโรงเกลือ นี่ไงเห็นไหม นี่ทางนี้ นี่ร้านทำความสะอาดจีนส์ อยู่ทางนี้ ทั้งซอยเลย เนี่ย ตากไว้เต็มเลย เปิดพัดลม <laughs> จริงๆผมรู้สึกสนุกนะ เวลาที่ผมมาในดินแดนแบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็นไลฟ์จริงๆนะมันเป็นจริงๆ ต่อให้สวยงามแค่ไหนมันก็ไลฟ์เหมือนกันนั่นแหละมันก็ของจริงเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าถ้า เราได้มาเห็นมุมมองที่ต่างจากที่เราเคยเห็นบ้างอย่างนี้ก็ดีนะเออเดี๋ยวผมจะออกไปทางนี้ นี่ตอนนี้สกาไทเกอร์กำลังถูกบูรณะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะ แต่ว่ามีแต่ภาษาเขมร แบบนี้ นี่ไงก่อนจะส่งไปขายโรงเกลือ ดูนะเพื่อนๆ แล้วเราก็โดนมาเจอมะพร้าวอ่อนอีกแล้ว ใครที่ดูคลิปนี้นะได้จะได้เห็นสองด้านนะครับของตลาดโรงเกลือนะไม่ได้มีแต่ ที่ที่ทุกคนมาช้อปปิ้งกัน ที่ทุกอย่างสมบูรณ์เสร็จแล้วนะมันจะมีกระบวนการบูรณะการผลิต เนี่ย พวกของมือสองนะครับ เนี่ยพวกรองเท้าหนังยังไงก็ต้องบูรณะนะก่อนจะส่งไปขายได้อะ แบบเนี้ยผ้าใบก็เหมือนกันนี่ไง อันนี้รองเท้าเด็ก รองเท้าเด็ก อืม เฮ้ย ลองถามเขาหน่อยว่า Timberland กี่บาท
แต่ก็ยิ่งใหญ่ไอ้เวียดตามเอพีได้
อันนี้มันของแท้เลยนะเนี่ย ถามเขาหน่อยไหม Timberland คู่ละกี่บาทครับ
อาลงลูกค้าเอาแล้ว
อ๋อเอาแล้วครับแต่ว่าถ้าขายขายคู่ละกี่บาทครับ
ร้อย
กี่บาทนะครับ
หกร้อย
หกร้อยบาท โอ้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะอันนี้ ลูกค้าเอาแล้วครับ อันนี้ของแท้นะพี่น้องไม่ใช่ของเทียม ผมรู้เพราะผมอยู่ในวงการ <laughs>
กัดกรองมอ
นี่ก็ไม่แพงนะหกร้อยบาท อันนี้ก็ Timberland มันมี Timberland หลายอย่างนะ เฮ้ยหมด Timberland สีขาว
เนี่ยเราจะรู้ตัดที่มือ
อ่ะเราไปชมอย่างอื่นต่อครับ Cat Cat ก็มีนะ Cat Caterpillar ชิมเฮ้ยยังเปียกๆอยู่เลยนะเนี่ยยังไม่แห้งเลย รู้สึกว่าร้านนี้เขาจะมีแต่แนว trekking เดินป่าหรือปีนภูเขาเลยนะ เฮ้ยนี่รองเท้าเด็กผู้หญิงนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รองเท้าผู้ใหญ่ผู้หญิงนะรองเท้าเด็กผู้หญิง อืมเจนเล็กๆอ่ะ เติมดูซิเปียกไหม อันนี้แห้งแล้ว อันนี้เล็กนิดเดียวอันนี้ไม่อันนี้แห้งแล้ว <laughs> ไปต่อครับไปต่อครับ เฮ้ยผมเหมือนหลงเข้ามาอยู่ในเมืองแห่งรองเท้าเลยครับ Shoe City คือมันมีแต่รองเท้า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  นี่ไงกำลังบูรณะ รองเท้ารองเท้ารองเท้า เพื่อนๆเห็นไหม รองเท้าเยอะขนาดไหนอันนี้แนวแบบ เขาเรียกอะไรนะลืมลืมแล้วชื่อภาษาอังกฤษอะ เออช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้องออกจากเมืองรองเท้าสักทีแล้วเพราะว่า <laughs> มีแต่รองเท้า ที่ผมกำลังสงสัยว่าพวกคนไทยที่เขามาเอาไปขาย มารับเป็นสินค้าส่งครับมาจาก มาจากซอยนี่แหละ อืม นี่นะ อีกอีกรอบครับใครจะมานะเพื่อนๆอยู่ตรงข้ามทางเข้าตลาดโรงเกลือครับ ใครจะมาหารองเท้าไปขายเป็นแบบซื้อแบบส่งนะเพราะว่าอย่างทิมเบอร์แลนด์ที่ผมถามเมื่อกี้ ก็ราคาถูกกว่าทาง ฝั่งโรงเกลือมากเลยนะ โอเคเราจะไม่ดูทั้งหมดหรอก เราจะมาซอยนี่แหละ ซอยที่มีแต่รองเท้าแบรนด์เนมจาก ทั่วโลกครับ Adidas ก็มี จริงๆตัวผมไม่มีนาฬิกานะ ก็จะดูจากมือถือที่อยู่ในกระเป๋า แต่ผมเริ่มเห็นผู้คนทานข้าวเที่ยงแล้วแสดงว่า แสดงว่าเที่ยงแล้วหรือเปล่า เฮ้ยหมา หมาก็น่าเศร้าๆเนาะ เครื่องจักสาน นี่มาซื้อเครื่องจักสาน มีบ้านของแมวด้วยนะ แล้วบ้านของพวกหมาตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ย ที่เป็นเครื่องจักสานนะ มีเยอะนะของเครื่องจักสานเต็มเลย อันนี้เป็นร้านจักรยานร้านที่สองนะนั่นน่ะที่ผมเห็นนะที่ตลาดโรงเกลือนะ ไม่น่าเชื่อนะเหลือเท่านี้ เฮ้ยนี่ไง หามาตั้งนาน บักเก็ต ถามเขาหน่อยสิอันละกี่บาท ขนมปังอันละกี่บาทครับ เอาหนึ่งอันครับ อันนี้เขาเรียกบาเก็ตใช่ไหม
ค่ะก็คอปเตอร์ค่ะ
บัตเต้นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ถ่านแล้วเนาะ โอ้ไส้ไส้นี่ใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ นี่นะเพื่อนๆมีหมูยอนะครับมี ข้าวหมูแดง แล้วก็มีผัก แล้วมีซอส แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะสลัด อ๋อนี่ไงเขาก็เขียนบอกอยู่นะ ขนมปังปัตเตคุณออน จันดา อันนี้เป็นชื่อเขาภาษาเขมรแน่ๆ อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆร้านนี้อยู่ตรงทางเข้าตลาดโรงเกลือทางนี้นะที่อยู่ตรงข้ามกับ ซอยที่มีเมืองรองเท้าที่ผมไปสำรวจเมื่อกี้ แล้วก็มีกล้วยปิ้ง อ๋อร้านนี้เขาสะอาดมากนะเพราะว่าเขามี อันนี้ปิดการแมลงเข้าเลยครับกระจกนะ นี่ไงเสร็จเรียบร้อย ขนมปังฝรั่งเศสบัตเต เรียบร้อย ชุดนี้ห้าสิบบาท ช่วยอุดหนุนกาแฟโบราณเขาสักแก้วเลยสิแล้วกลับเลย <laughs> นี่ไง เอากาแฟเย็นแก้วหน่อยครับไม่หวาน ไม่หวานนี่คือไม่หวานนะแต่ใส่น้ำตาลนิดนึง
เอาวันพอดีกับวันหน่อย
<laughs> หวานน้อย
อ๋อจ้า
กี่บาทครับกาแฟโบราณ
สามสิบค่ะ
สามสิบบาท เขาไม่ควรมือแล้วนะเขามีเครื่องไฟฟ้า นี่ไง
เอลูกพี่อะไรเกะกะ
อืม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรา ได้กาแฟโบราณเสร็จก็จะกลับเลยนะครับ มาครับกลับเลยขอบคุณครับ ตอนแรกหาที่เขาคนเขาขายน้ำอ้อยนะเพราะว่าตั้งใจ จะกินน้ำอ้อยแต่ว่า ไม่เจอน้ำ <laughs> น้ำอ้อย เจอน้ำกาแฟต้องเรียกว่าน้ำกาแฟ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะครับหลังจากรีวิวตลาดโรงเกลือนะตั้งแต่ตอนสายนะตอนแรกมาในฝนตกแล้วก็วันนี้นะสนุกมากๆเลยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่อยากจะมานะก็มานะมีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าต้องใช้พาสปอร์ตไหมตลาดโรงเกลืออยู่ฝั่งไทยนะไม่ต้องใช้พาสปอร์ตแต่ว่าด่าน ชายแดน อรัญประเทศคลองลึกกับปอยเป็ดอะตรงเนี้ยเปิดแล้วแต่ว่าถ้าจะข้ามไปต้องใช้พาสปอร์ตนะ วันนี้นะครับขอบคุณมากที่ชมจนจบรายการนะสวัสดีครับ